สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาหกแปด นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเงินในระบบใช้จ่าย สามร้อย บาท รัฐบาลใจดีเพิ่มให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เป็น สองพัน บาท แต่มีข้อแม้นะครับ ให้ใช้จ่ายตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด เนี่ยให้หมด สองพัน บาท ถ้าไม่หมดก็หายไปเลยนะครับ เดือนหน้าเดือนถัดไปก็หนึ่งพฤศจิกาก็จะเป็น สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ ก็ยินดีดีใจด้วยนะครับ บางคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สองเด้งนะ รัฐบาลชุดที่แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทเข้าก่อนเพื่อน มารอบนี้ก็ได้อีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเติมเงินเข้าระบบนะครับ ให้ประชาชนโดยรวมนะครับ ได้จับจ่ายใช้สอยนะ ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ ในยุคนี้นะ ต้องเห็นอกเห็นใจมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนั่นแหละนะ โครงการแต่ละโครงการอ่ะครับ คนที่ได้ก็ดีใจ คนที่ไม่ได้ก็บ่นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ดีใจนะครับ ดีใจนะ ถึงแอดมินไม่ได้กับเขาก็ดีใจนะครับ ดีใจสำหรับผู้ที่ได้จะได้มีเงินจับจ่าย เพราะว่าได้ยินเสียงบ่นกันเยอะนะครับ ขายของไม่ดีบ้าง รายจ่ายเยอะอะไรข้าวของแพงบ้างนะครับ แต่พอได้เห็นข่าวที่รัฐบาลจะทำเลยนี่ ถ้าทำจริงนี่ก็ดีใจด้วยนะครับ เตรียมเฮเลยนะครับ หนึ่งตุลานะครับ ถึงสามสิบเอ็ดตุลาให้ใช้จ่ายให้หมดนะครับ สองพัน บาทสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินเข้าระบบแล้วครับ แต่กลัวอย่างเดียวกลัวสินค้าขึ้นราคาเนี่ยสินะครับ ถ้าสินค้าขึ้นราคาจะจบเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ